ก็ชั่วโมงที่4ครับ แผน2ครับ แผนแรกยังไม่สำเร็จครับ
แล้วมัดเพื่ออะไรครับ
ทำไมต้องมัดครับผม มัดเพื่ออะไรครับ
มันขาด
อะไรขาดครับผม
เนื้อ
เนื้อ
เพราะว่ากางเกงมันขาดเราต้องมัด
อ๋อครับผม
ให้มันหนาให้มัน
ครับ ยกที่ 2
แล้วครับยกที่สองแล้วสี่ครับ
เยี่ยมครับ ยกแรกเกือบตายครับ
โอ้จมวิชา
ยกแรกต้องถอดเสื้อครับอันนี้ยก2ครับ ปาดเหงื่อนิดนึงครับ พร้อม อ้าว
น่ะใหญ่
ดูเส้นเอ็นครับ เส้นเอ็นฮะ โอ้โห นี่คือความพยายามครับ พัก
กระจางอันปออยู่
อันนี้พักยกครับผม พักยกก่อนครับ
จากกระจางแค่นึงแล้วนี่มันบืนแล้ว
พักยกหนึ่ง
เดินกระจางหมดกระจาง เพิ่มพลังก่อนครับ อัดมะเร็งเข้าก่อนครับ อย่างน้อย
เฮ้ยมันออกดอกออกงานคุณเบิ้งให้มันเบิ้งว่า ตัวแมวจะออกดอก
นี่ละอ่ะโกนายก
น่ะ
อารามได้ลงเทือนก็โดนจับ
ใช่ครับ
แหวนนึง เกินได้แจ้งเกินได้หม้อนะก็
เตะขนมอยู่
ช่อง สมชายมาดีครับ ตอนนี้พระเอกของเราก็กำลัง ลองครั้งสุดท้าย
บ่หรอ อันนี้บืดแล้ว
เอาสู้ๆ
ยังว่าก็รับที่ลูกหน่อยเนาะ
เอาสู้ๆเอา
ยังว่าหน่อยเยอะ
เอา เอา เฮ้ยเจ้าแล้ว